สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอเพื่อการสอนแบบออนไลน์นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นม.5 นะก็ คือตอนนี้นะครับนักเรียนที่เรียนออนไลน์เนะมาสเตอร์จะไม่ส่งลิงก์ซูมให้แล้วนะ เราเนี่ยจะเรียนกับคลิปเนี่ย 100% นะครับแล้วก็ มาสเตอร์ก็จะแจ้ง งานต่างๆหรือว่าสิ่งที่เราควรรู้หรือว่าสิ่งที่เรา ควรไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในไลน์นะก็ ต่อจากนี้ไปนะครับถ้าเราเรียนออนไลน์ตลอดเลยนะก็จะเป็นการเรียนแบบคลิปนะครับเราก็ต้องดูคลิปของมาสเตอร์แล้วก็ ส่งงานกับมาสเตอร์ในไลน์นะครับ นะเราก็น่าจะอยู่ในกลุ่มไลน์แล้ว อ่ะโอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้เนี่ย มาสเตอร์ก็จะกำลังจะขึ้นเรื่อง composition นะครับหรือเรื่ององค์ประกอบแต่ทีนี้ ก่อนที่เราจะทำ composition เนี่ยก็คือเราต้องมี basic เรื่องการใช้สีโปสเตอร์นะ เพราะว่าเทอมที่แล้วใช่ไหมก็คือเรามีเป็นเรียนออนไลน์นะก็คือยังไม่ได้ขึ้นเรื่องสีอะไรเลยแต่ทีนี้ มาสเตอร์ก็เลยต้องปูพื้นฐานให้กับพวกเราหน่อยครับนะสำหรับการเรียนแบบออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์ก็จะลำบากหน่อยนะเพราะว่าเราก็ดูคลิป แล้วก็ค่อยไปทำ แต่ถ้าเพื่อนที่มาเรียน onsite ก็จะได้ทำในห้องเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยว มาสเตอร์เนี่ยจะแนะนำอุปกรณ์นะครับแล้วก็วิธีการใช้นะครับต่อสีโปสเตอร์นะแต่ถ้าเราเนี่ยอยากใช้เป็นสีน้ำก็ได้นะครับแต่ว่า สีที่มาสเตอร์จะสอนเป็นหลักพวกเรานะก็คือเป็นสีโปสเตอร์นะครับจะค่อนข้างใช้ง่ายหน่อยแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่สำหรับสีน้ำเนี่ยเราต้องเข้าใจนะสีโปสเตอร์เนี่ย ตัวที่มันทำให้อ่อนกับเข้มอ่ะจะเป็นน้ำเป็น base อ่ะ แต่ถ้าเป็น โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าสมมุติสีน้ำเนี่ยเราจะทำให้มันอ่อนมันเข้มเนี่ยเราจะใช้ปริมาณน้ำในการทำให้มันเข้ม ซึ่งสมมติถ้าเป็นสีโปสเตอร์เนี่ยตัวที่เป็น base ก็คือจะเป็นสีขาวนะ อยากให้อ่อนนะใส่สีขาวเยอะสีก็จะอ่อนนะครับ อยากให้สีเข้มอ่ะก็ ไม่ผสมสีขาวเลยหรือผสมสีขาวน้อยน้อยมากๆเลยนะครับหรือว่าไปผสมกับสีอื่น อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่งมาสเตอร์คิดว่าการเรียนรู้ศิลปะเนี่ยให้เราเริ่มต้นจากสีโปสเตอร์ก่อน แล้วค่อยข้ามไปสีน้ำ สีน้ำเสร็จก็ข้ามไปสีอะคริลิกสีน้ำมันอะไรพวกนี้ได้นะครับสี มาสเตอร์ไม่พูดถึงพวกสีไม้สี อะไรนะสีชอล์กอะไรพวกนี้อันนี้คือเป็นแบบว่า skill การ drawing มากกว่านะสำหรับพวกสีเป็นแท่งๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนวันนี้เลยนะครับก็คือเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์หรือ รวมทั้งอุปกรณ์เทคนิคการใช้นะครับว่าสีโปสเตอร์เนี่ยเราจะเริ่มต้นการใช้ยังไงนะ โอเคไปกัน สำหรับอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับของสีโปสเตอร์หนึ่งก็คือกระดาษก่อนนะครับ กระดาษ จะเป็นอะไรก็ได้เนอะแต่ทีนี้เดี๋ยวมาสเตอร์มีอธิบายนะ เวลาการเลือกซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้ อันที่สองเนี่ยก็คือสีนะก็ต้องมีสีแล้วไม่รู้จะวาดยังไงสามคือพู่กันครับ สี่ก็เป็นพู่กันนะครับ แต่เป็นพู่กันคนละชนิดเนอะจะเป็นพู่กันแบนนะครับห้าก็คือถาดสี ถาดสีสำหรับสีโปสเตอร์ไอ้นี่เป็นโอเคเป็นสีโปสเตอร์แล้วนะสีโปสเตอร์เนี่ยถาดที่เราจะใช้นะคือถาดที่เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมกว้างเพราะว่ามันจะได้ผสมสีง่ายเนอะ สำหรับสีน้ำเนี่ยจะต่างกันนะครับ เราจะใช้ถาดกว้างๆอ่ะให้เราเลือกถาดที่เป็นหลุมเดี๋ยวมาสเตอร์มีตัวอย่างให้ดูครับ แล้วก็หกนี่ก็คือเทปดิโต้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเทปดิโต้เนี่ยหน้าตาเป็นไงนะแล้วก็อันที่7นะครับ อันที่7ที่ก็จะเป็นผ้านะครับสำหรับเช็ดสี สมมติเราวาดรูปใช่ไหม เราวาดรูปอยู่แต่ทีเนี้ยเราใช้สีอ่ะสมมติสีส้มอยู่ วาดเอาเราอยากเปลี่ยนไปใช้สีน้ำเงิน ทีนี้สีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่วันหน้าตรงข้ามทีนี้ถ้าเราแบบไม่ได้เช็ดทำความสะอาดดีๆเนี่ยสีมันจะปนกันแล้วภาพมันก็จะเน่าๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องเอาสีเนี่ยไปล้างในน้ำ ก็จะมีถังน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับล้างในน้ำเสร็จปุ๊บเราก็เช็ดสี ล้างเสร็จปุ๊บเราก็มีผ้าหนึ่งเอาไว้เช็ดสีนะครับ พอเช็ดสีเสร็จเราก็สามารถใช้สีอันอื่นได้นะสำหรับสีโปสเตอร์นะครับ สำหรับยี่ห้อที่มาสเตอร์แนะนำให้เราซื้อนะครับ ก็คือจะเป็นซากุระนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าซากุระเนี่ย จะมีเนื้อสีที่แน่นกว่านะครับไม่มีสปอนเซอร์นะคลิปนี้ก็คือ มาสเตอร์เคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วก็สีมันจะค่อนข้างไม่แน่นนะมันทำให้แบบเวลาเราลงกระดาษใช่ไหม พอลงกระดาษเสร็จเนี่ยสี พอสีไม่แน่นเนี่ยมันจะมาทำให้สีบาง แล้วทีนี้พอสีบางเสร็จ เราจะเห็นด้านหลังกระดาษหรือว่าเนื้อกระดาษมันจะให้งานเราดูไม่เสร็จดูทำไม่สมบูรณ์อะไรเนี่ยถ้าเทียบกับนะเราใช้ซากุระเนี่ยลงสีครั้งเดียวสีแน่นนะครับมามันก็จะสวยกว่านะ โอเคนะครับ สำหรับสีพื้นฐานที่เราควรมีนะครับ ก็คือ3สีนี้ครับเอ้ยไม่ใช่3สี4สีจะมีสี แดงน้ำเงินเหลืองทำไมต้องมี3สีนี้3สีนี้ก็คือเป็นแม่สีนะครับเอาไว้ผสมสีอื่นๆนะ3ตัวนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับเป็นเบสพื้นฐานนะสีนี้ก็มีแต่ว่าไปซื้อยี่ห้อซากุระนะครับอย่าซื้อยี่ห้ออื่นนะครับหรือจะซื้อก็ได้แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าซื้อเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ที่มาสเตอร์อยากให้พวกเรามีนะครับสี ที่จำเป็นต้องซื้อนะก็คือจะเป็นสีแดง สีน้ำเงินสีเหลืองคือแม่สีด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ ไอ้รูปด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเซตแบบ6สี โดยเบื้องต้นขอเป็นเซตด้านซ้ายนี่ก็แล้วกันที่มาสเตอร์อยากให้พวกเราซื้อเนี่ยเซตนี้ซื้อมาเลยนะครับมาสเตอร์คิดว่าน่าจะต้องใช้ละ แล้วก็มาสเตอร์คิดว่าถ้าเราอยากเพิ่มก็คือเป็นสีโทนที่ชอบหรือว่าสีม่วงที่สมมติสีม่วงเนี่ยมันจำเป็นมากนะครับเพราะว่ามันเป็นสีกลางที่สามารถใช้ในทุกๆอย่างได้นี่จำเป็นนะ หรือไม่มีก็ได้มีแค่ด้านซ้ายก็โอเคนะครับแต่ว่า อย่าลืมนะต้องพื้นฐานเนี่ยก็คือต้องมีแม่สีนะครับไม่นั้นคือทุกอย่างมันจะยุ่งยากไปหมดครับ โอเคเดี๋ยว เราดูวิธีการเลือกซื้อกระดาษหน่อยก็แล้วกันนะครับกระดาษก็คือใช้ เป็นกระดาษสีน้ำก็แล้วกันหรือว่า เป็นกระดาษที่มีแกรมหนาหน่อย <coughs> แกรมเนี่ยดูตรงไหนดูที่เมาส์มาสเตอร์นะเนี่ย อันนี้ก็คือกระดาษสีน้ำนะครับ200แกรม อันนี้ก็เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับคือเราซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าให้ดูแกรมมาให้มาสเตอร์หน่อย มาสเตอร์คิดว่าประมาณแกรม150ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่ายิ่งแกรมเยอะก็คือก็ยิ่งดีครับยิ่งแกรมเยอะยิ่งดีแกรมก็คือความหนาของกระดาษ สมมติเราซื้อแกรมน้อยมานี่ก็คือวาดอยู่กระดาษขาดแน่นอนครับมันไม่พอนะครับ ก็สักประมาณ150ถึง150ถึง300แกรมอ่ะให้เราเลือกมาหรือว่าที่กระดาษเนี่ยมันเขียนว่ากระดาษสีน้ำก็สามารถใช้ได้นี่คือวิธีการเลือกซื้อกระดาษนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมาสเตอร์ใช้เลนส์ซองนะครับเพราะว่าเป็นกระดาษที่ คุณภาพดีแล้วก็ราคาจับต้องได้นะไม่ใช่กระดาษที่ราคาแพงมากนะครับ ทีนี้ จะเป็นตัวอย่างนะก็คือ ถ้าพวกเราไม่ติดนิโต้ก็ได้อันนี้มาสเตอร์อนุญาตนะแต่ถ้าพวกเราอยากติดนิโต้เนี่ยก็คือจะมีแผ่นไม้ด้านหลังอันนึงนะครับ เอาไว้ติดนิโต้ก็คือเป็นเทปและทีเนี้ย พอเวลาเราลอกเนี่ยเห็นไหมมุมพวกนี้มันจะเป็นขอบกระดาษมันทำให้เวลาเราใส่กรอบมันสวยงานมันดูสะอาดนะอันนี้วิธีการใช้นิโต้นะ แล้วก็เราไปดูถาดสีกันหน่อยเราเห็นไหมถาดสีโปสเตอร์เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นหลุมนะครับ ซึ่งตามที่เราเห็นเราเข้าใจถูกแล้วไอ้นี่ก็คือเป็น อะไรนะ ที่ ถาดเอาไว้ใส่พาเครื่องอ่ะแล้วก็เขาก็ดึงออกนะครับเอามาผสมสี ให้เราสังเกตนะสีโปสเตอร์เนี่ยเขาจะผสมทีเยอะๆเลยนะครับหรือว่า คือพอผสมเยอะๆเนี่ยมันจะสะดวกนะครับเวลาเราใช้แล้วก็จิ้มนู่นจิ้มนี่เหมือนเราเคยวาดรูปในคอมไหมวาดรูปในโปรแกรมอะไรพวกนี้แล้วก็จิ้มสีแล้วก็เอามาวาดอ่ะมันก็ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าพอเป็นชีวิตจริงเนี่ยในแถบพวกนั้นมันไม่มีไงเราก็ต้องสร้างแถบนั้นขึ้นมาเองนะก็เป็นถาดสีนะครับ ให้เราสังเกตนะ ด้านขวาเนี่ยคือสีที่มีลักษณะเข้มนะ ซึ่งมาสเตอร์คิดว่าสีจริงเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณแถว2ตรงนี้นะครับ ซึ่ง การที่จะทำให้สีมันอ่อนทำไงก็คือการผสมสีขาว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 มาเรื่อยๆเลยสมมติเราดูสีม่วงตรงนี้นะ เขาก็เริ่มผสมสีขาวมาตรงนี้แล้วเอาสีเนี่ยผสมสีขาวไปอีก แล้วก็เอาสีตรงนี้ผสมสีขาวสีขาวสีขาวไปเรื่อยจนแบบด้านซ้ายนี่คือเป็นสีพาสเทลแล้วคือขาวแล้วก็มีแค่แต้มๆสีม่วงนิดหน่อยนะครับอันนี้ ทาสีนะ แล้วก็คุณสมบัติของสีโปสเตอร์นะคือเราไม่ต้องกลัวนะครับคือสีแห้ง แห้งกลั่งอะไรเงี้ยแห้งแบบแห้งหัก ผากไปเลยก็คือ เรายังจะสามารถใช้มันได้อยู่นะก็คือเราแค่ผสมน้ำลงไปนะครับ ผสมน้ำมารอสักพักให้สีมันเซ็ตตัวแล้วก็กลับมาใช้ได้แล้วเนอะเพราะว่า ตัว base ของสีโปสเตอร์เนี่ยก็คือเป็น สีฝุ่นผสมกับแป้ง แล้วทีนี้ก็คือ พอเราผสมน้ำเนี่ยมันก็สามารถกลับมาใช้ได้อีกเหมือนเดิมนะมันไม่เหมือนกับสีพวกสีอะคริลิกอะไรเนี่ยสีอะคริลิกก็คือ ผสมครั้งเดียวใช้ได้ครั้งเดียวต้องผสมใหม่นะเพราะว่าเป็นสีอันนั้นเป็นสีที่ผสมกับพลาสติกนะครับ ก็คือเวลาวาดมันก็จะติดกระดาษเลยแต่ว่าพอสีโปสเตอร์หรือสีน้ำเนี่ยเวลาโดนน้ำก็คือสีก็จะ ไหลไปตามน้ำนะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรยึดเกาะไว้นะครับ สำหรับพู่กันนะมันก็จะมีพู่กันบมพู่กันแบนเราสามารถ เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะแต่ว่าให้เบื้องต้นเนี่ยขอเป็นพู่กันกลมก่อนนะครับตามรูปเลย ทีนี้พู่กันเนี่ยให้เราดูว่า พู่กันแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงนี่นะครับตาเตอร์ก็มีรูปให้แล้วกลมก็เป็นอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างนี้ ไอ้นี้ยาวๆหน่อยเป็นเส้นนะอันนี้ พู่กันแบนนะครับก็จะเป็น สี่เหลี่ยมๆนะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะมาสเตอร์ไม่ได้บังคับว่าให้ต้องซื้ออะไรแต่ว่า ส่วนมากเขาก็เริ่มต้นจากพู่กันกลมแหละแต่ว่ามาสเตอร์พอใช้พู่กันกลมนานๆก็ <laughs> กลับไปชอบใช้พู่กันแบนนะมันก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวแหละ เทปนิโต้นะเทปนิโต้ไม่ใช่เทปกาวย่นนะเผื่อใครบางคนเข้าใจผิดนะครับนิโต้ก็คือเป็น เทปนิโต้เลยก็คือเป็นเทปที่ จะไม่กินเนื้อกระดาษนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่า ถ้าเราใช้เทปที่กินเนื้อกระดาษแล้วก็คือเวลาเราวาดรูปเสร็จเราแกะปุ๊บโอ้โหกระดาษขาดกระจุยเลยอันนี้คือ อุตส่าห์วาดมาตั้งนานกระดาษขาดนี่ก็เซ็งๆหน่อยนะก็ใช้เทปดิโต้ดีกว่านะครับ ทีนี้ สำหรับผลงานสีโปสเตอร์นะก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละก็คือจะเป็นสีออก พาสเทลพาสเทลหน่อยนะครับ ก็คือประมาณนี้แต่ในรูปนี้ไม่ใช่สีโปสเตอร์นะแต่ว่าใช้ จริงๆสีมันก็ออกมาประมาณนี้แหละ แต่ว่าคือต้องเข้าใจว่าพอ artist หรือว่าศิลปินเนี่ย เขาไม่ได้สะดวกมาผสมสีโปสเตอร์ หรือว่าจัดเรียงของอะไรนู่นนี่นั่นนะ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากสะดวกเขาใช้สีปากกา marker อะไร สีน้ำบ้างบางทีทำกราฟิกบ้างก็สะดวกกว่านะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องสีต่างๆนะครับ เทคนิคการวาดทุกอย่างเนี่ย ให้เริ่มต้นจากสีโปสเตอร์ก่อนนะครับ จะง่ายที่สุดนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ สำหรับการผสมสีนะ อันนี้มันจะไม่รู้ว่าพวกเรามีพื้นฐานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือ การเริ่มต้นการผสมสีเนี่ย ก็คือเราต้องเริ่มต้นจากวงจรสีก่อนนะ วงจรสีก็คือ สีต่างๆเนี่ยมันมีที่มานะครับ ก็คือเริ่มต้นจากแม่สีก่อนนะครับ แม่สีเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมก็คือจะมี3สีเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แม่สีเนี่ยก็คือเป็นสีที่ไม่สามารถผสมขึ้นมาได้นะครับ มีอยู่3สีนะเรามาดูครับ ก็คือจะมีแดงน้ำเงินเหลือง นะครับ เป็นแม่สี แล้วทีนี้ พอสีอันนี้จะเป็นสีขั้นที่1นะครับ แล้วพอไปสีขั้นที่2ไงก็คือเอาสีแม่สีเนี่ยมาผสมกันนะครับ ให้เราสังเกตปุ๊บอ้าวสมมุติสีเหลืองสีน้ำเงินได้สีเขียวนะครับ สีแดงสีเหลืองได้สีส้มนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงก็จะได้สีม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของสีขั้นที่2นะครับ และทีนี้สีขั้นที่3คืออะไรอ่ะ ก็คือเอาสีขั้นที่1กับ2เนี่ยมาบวกกันนะครับจะกลายเป็นสีขั้นที่3ตุ้มนะครับ เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน ม่วงน้ำเงิน ม่วงแดง ส้มแดง ส้มเหลืองนะครับ ไม่งงไหมงงไหม <laughs> ก็คือ เราต้องเริ่มต้นจากสีขั้นที่1ก่อนนะครับ สีขั้นที่1ก็คือมีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับ เป็นสีที่ผสมมาไม่ได้ เราจำแค่ขั้นที่1ก่อนพอขั้นที่1เสร็จปุ๊บให้เราเอาขั้นที่1เนี่ยมาผสมกันนะครับก็จะได้สีเขียว สีเขียวเกิดจาก เหลืองน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับสีเขียวสีส้มนะครับ เกิดจากการผสมกันเอง และทีนี้ พอเป็นสีขั้นที่3เนี่ย ให้เราจำไว้ว่าก็คือเป็นการเอาสี1กับ2เนี่ยบวกกันนะครับ ก็คือจะเป็นสี เขียวกับ อะไรก็ได้อะสีส้มกับอะไรก็ได้นะครับ หรือสีม่วง น้ำเงินกับอะไรก็ได้ให้เรามองอย่างนี้นะครับ ซึ่งเวลาข้อสอบออกมาเนี่ย เราต้องรู้นะว่า สีแต่ละอันเนี่ยมันจะอยู่ลำดับขั้นไหนบ้างนะ ซึ่งมาสเตอร์คิดว่า ให้พวกเราไปเรียนรู้ไอ้ทฤษฎีสีเนี่ยมันช้าไปนะครับมาสเตอร์ก็เลยมี ตารางสีมาให้นะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันอยากได้สีนี้ และฉันอยากผสมมันเพื่อยังไงดีครับก็คือใช้ตารางนี้ได้เลยเช่น เราดูตารางเสร็จตรงนี้ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราอยากได้สี แดงแดงส้มๆหน่อยก็ต้องดูว่าสีนี้มายังไงครับก็คือเริ่มต้นจากเบสที่เป็นสีแดงมาก่อน แล้วก็ผสมกับสีส้มเหลืองนะครับแล้วก็จะได้สีแดงๆส้มๆหรือ เรารู้สึกว่าเราอยากได้สี เขียวโทนฟ้าๆเนี่ยก็จะมีสีเขียวหลักนะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะก็จะเป็นสีเขียวโทนฟ้าๆนะครับ ทีนี้ให้เราดูนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการ ผสมสีโปสเตอร์เนอะให้เราดูด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นการผสมที่เข้มมาก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มาอ่อนนะครับอย่าผสมมั่วอย่าสลับเป็นตารางหมากรุกอะไรนี่คือไม่ผ่านครับอันนี้คือ เราจะมึนๆนะตอนใช้แต่ถ้าเรา ไล่ layer ไล่น้ำหนักความเข้มเนี่ยอันนี้มันจะง่ายนะครับต่อการใช้ ทีนี้ เดี๋ยวไม่เห็นภาพนะมาสเตอร์ก็มี คลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับการผสมสีนะเบื้องต้นนะครับ อันนี้มาสเตอร์ขอปิดเสียงนะครับเราจะได้ไม่ดูนานนะครับ เดี๋ยวนะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากสีน้ำเงินนะครับ เริ่มต้นสีน้ำเงินแล้วก็เพิ่มสีขาวไปเรื่อยๆเพิ่มสีขาวไปเรื่อยๆนี่สำหรับการผสมสีนะครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะฝืดๆหน่อยทีนี้ เริ่มต้นจากสีแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นสีน้ำเงินคือเขาไม่อยากได้น้ำเงินเข้มมากนะครับ ก็เลยผสมสีขาวลงไปนิดนึงนะครับ ทำให้เกิดสีน้ำเงินนะครับแล้วทีนี้เขาก็ค่อยๆเพิ่มสีขาวในช่องถัดไปคือใส่สีขาวใส่สีขาวเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราลองสังเกตดูพอเป็นช่องที่สี่เนี่ยเขาไม่ผสมสีน้ำเงินละ เขาเนี่ยจะ มีการเพิ่มนะครับรู้สึกไม่เข้มครับก็เลยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราดูช่องที่สี่นะช่องที่สี่เนี่ยก็คือจะเป็นสีอ่อนอ่อนกว่าเดิมอีก อันนี้ก็คือเขารู้สึกว่า สีเนี่ยมัน ความขาวความอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็เลยผสมสีขาวลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทักษะการผสมสีนะเบื้องต้นที่เราจะต้องมีนะครับสำหรับการวาดสีโปสเตอร์นะครับ ทีนี้ให้เราดูช่องที่สี่นะคือเขาเนี่ยไม่ใช้สีน้ำเงินละไม่ใช้สีน้ำเงินจากขวดแล้วแต่ว่า ใช้สีน้ำเงินจากช่องที่สามแล้วก็ผสมสีขาวเลยนะครับมันจะทำให้เราผสม สีได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้เราต้องลองดูนะครับคือถึงพูดไปเราก็แบบ ไม่ชินหรอกกับการใช้นะครับให้เราลองลงมือทำดูดีกว่านะครับจะเข้าใจได้มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นการไล่ layer สีง่ายๆนะเดี๋ยวเริ่มต้นจากสีเข้มก่อนนะครับโดยใช้พู่กันแบนนะ แล้วก็เริ่มปาดครับปาดผสมน้ำนิดนึงนะเดี๋ยวมันฝืดๆนะครับ แล้วก็เขา ใช้ความเปียกเนี่ย ทำให้สีสองอันนี้มันสมานกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยงานที่มาสเตอร์จะให้เราเนี่ยจะเป็นการลงสีตามช่องนะ เราจะได้ไม่ มันจะได้ง่ายนะกับการเริ่มต้นใช้ดีกว่า ทีนี้มันก็จะเป็นเทคนิคนะครับอันนี้ใช้ได้สำหรับทุกสีทุกประเภทเลยครับก็คือการเกลี่ยนะ ก็คือเราจะใช้พู่กันที่หมาดๆแห้งๆนะครับมา ปาดระหว่างสองสีเพื่อให้สีเนี่ยมันสมานเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะเรียกว่าเทคนิคการเกลี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีอันที่สามก็ได้เดี๋ยวเขาน่าจะเกลี่ยทุกอันอยู่ เห็นไหมพอเราวาดเสร็จปุ๊บ สีเนี่ยมันยังไม่สมานเข้าด้วยกันนะครับ ทีนี้ เราอยากให้มันเข้าด้วยกันนะครับก็คือเราก็หาพู่กันหมาดๆนะครับหรือเอาพู่กันที่เรามีเนี่ยเช็ดๆให้แห้งก็ได้แล้วก็เกลี่ยนะครับปัดปัดปัด เห็นไหมสีเนี่ยมันก็จะกลมกลืนเข้าด้วยกันละเขาก็ใช้สีที่สี่ครับ อันสุดท้ายเนี่ยเขาเลือก ที่จะผสมสีขาวขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่า ให้เราต้องนึกว่าสีทั้งหมดเนี่ยมันเปื้อนสีน้ำเงินมาแล้วพอเราใช้สีขาวเนี่ย ในพู่กันเนี่ยก็จะหลงเหลือเม็ดสีน้ำเงินอยู่มันจะไม่ ขาวก็ไม่ขาวสะอาดขนาดนั้นครับยกเว้นเราต้องเปลี่ยนน้ำที่ล้างสีตรงนี้ครับ เห็นไหมเขาก็จะใช้ที่การปัดปัดปาดนะครับ ปาดสีได้ครับแต่ว่าอย่าปาดหน้านะครับอันตรายครับ ไอ้ด้านขวานี่เขาจะเริ่มผสมสีอื่นไปมีสีม่วงอะไรพวกนี้ที่ไล่ layer ออกมา โอเคนะจากพื้นฐาน รูปวาดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าเราจะสามารถ ผสมสีขึ้นมาได้นะครับโดยใช้สีเดียวนะครับสีน้ำเงินกับสีขาวหรือสีอะไรก็ได้นะครับในการ สร้างความเข้มความอ่อนของน้ำหนักขึ้นมานะครับสำหรับการใช้สีโปสเตอร์นะแล้วก็เป็นเทคนิคการเกลี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวการเกลี่ยเนี่ยเดี๋ยวเป็น subject ต่อไปก็ได้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยให้เราเรียนรู้การใช้สีโปสเตอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คนที่เรียนทางบ้านเนอะก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอการสอนเบื้องต้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็รอแจ้งจากมาสเตอร์นะว่ามาสเตอร์จะสั่งงานอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นก่อนเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์นะครับ หรือเราอาจจะลองศึกษาใน YouTube เองก็ได้หรือว่าเรามีข้อสงสัยหรือว่าเราอยากให้มาสเตอร์เพิ่มเติมเรื่องไหน ให้เราติดต่อมาสเตอร์ได้เลยนะครับมาสเตอร์ก็จะ สอนเรานอกรอบก็ได้หรือว่าทำคลิปให้เราดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์นะก็จะเข้าใจยากหน่อยนะครับสำหรับวิชาปฏิบัติเหมือนวิชาศิลปะนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ ทุกคนสวัสดีครับ